วันนี้เด็กๆบ้านนี้ เจออากาศดีหลับไหลค่ะ เช้านี้บ้านแม่กิ่งฝนจะตก ปล่อยๆค่ะ ว่าไงลูก หือ ทองมาว่าไง ฮะง้างง้างอยู่กับแม่เนี่ย หืออ้อนเหลือเกินเราเนี่ย อ้อนมากมายเลย ใครว่าแมวสลิดดุร้ายไม่ใช่นะคะ แมวสลิดจะเป็นแมวที่ขี้อ้อนมากเลยค่ะ ทองมาอ้อนมากมายเลย พอเรามาอยู่ด้วยนั่งด้วยก็จะหาย ไม่งั้นก็จะเรียกอยู่นั่นนะคะ พอเรามาอุ้มมาอะไรเขาก็จะหาย ส่วนลูกน้อย หลับไหลกันหมด แต่ว่าเมื่อเช้าเล่นกันคึกคักนานเหมือนกันค่ะ เด็กๆเล่นกันนาน พอเล่นกันเหนื่อยแล้วก็นอนหลับ แล้วพอดีอากาศก็เย็นด้วย ฝนตกปล่อยๆ มีแต่แม่นี่แหละไม่ยอมหลับยอมนอนมาอ้อนแม่กิ่งอยู่เนี่ย อ้อนแม่กิ่งใช่ไหมลูก ทองมาอ้อน เนี่ยค่ะเด็กๆก็จะเป็นแบบนี้กัน คนละมุมคนละมุม แม่ทองเพิ่มก็มุม ทองมาก็มุม แม่กำไรทองก็มุม เด็กๆรุ่นใหญ่อยู่ในบ้านก็ตอนนี้ก็ หลับไหลกันคนละมุมเหมือนกันค่ะ อ่ะตื่นเหรอลูก อ๋อตกใจตื่น เสียงพี่ทองทิวมาก่อกวนใช่ไหม พี่ทองทิวก่อกวน สาวน้อยทองหยด เมื่อเช้ามีเข้าไปเล่นในบ้านกับพี่ๆ ตอนนี้หมดฤทธิ์แล้วค่ะ อยากให้แม่เกาให้ว่างั้น หืม มาอ้อนนอนหน้าแม่เนี่ยอยากให้แม่เกาให้ใช่ไหมเนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ทองมา เขาจะอ้อนอ้อนอ้อนร้องร้อง พอแม่มา อยู่ตรงที่เขาอยู่ เขาก็จะมานอนอยู่ใกล้ๆ แล้วก็ให้แม่ลูบตัวให้ มีความสุขมากมายเลยนะลูกนะ พวกหนูมีความสุขแม่ก็มีความสุขกันนะลูกนะ แม่กิ่งเองก็ต้องกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่รักและเมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทอง ถ้าไม่มี FC คอยเมตตาคอยติดตามแล้วก็คอยสนับสนุน สินค้าที่แม่กิ่งขาย แม่กิ่งก็คงจะไม่มีลูกๆ ได้เยอะขนาดนี้ค่ะ มีผู้ใหญ่ใจบุญหลายๆท่านที่คอยเมตตาคอยช่วยเหลือ แม่กิ่งเองก็ต้องกราบขอบพระคุณมากนะคะ <coughs> แม่พาดูสาวน้อยทองหยดนะคะ อยากเข้ามาเล่นในบ้านกับพี่ๆ แม่ร้องเรียกก็ไม่สนใจ มาเร็วมาเร็วพี่ทองก้อนเป็นพี่เลี้ยงหน่อยเร็ว อย่าแกล้งน้องสิลูก อย่าแกล้งน้องนะพวกหนูอ่ะ น้องเข้ามาเล่นด้วย น้องเข้ามาเล่นด้วยลูก หอมหอมกันหอมกัน พี่ถุงทองหอมแล้วลูก พี่ถุงทองหอมแล้วนะ มาออกมา ไปไหนต่อดี หืม จะไปไหนต่อดี เจอพี่นั่งล้อมรอบไปไหนต่อดี มาหาแม่มา มา ไปเป็นไหม ไปเป็นไหมลูก มาเร็วมาเร็ว ไปจะเดินไปไหน มาเร็วเดินมา เดินมาเดินมา ไปออกไปหาแม่ไหม ออกไปหาแม่ทองมาไหมลูก เนี่ยค่ะ อยากเข้ามาเล่น อยากเข้ามาเล่น แต่ก็กล้ากลัวๆ ไปลูกไปออกไปหาแม่ไป ไปเร็ว พี่ต้องก้อนตามน้องทำไมอะลูก หืม รุ่นใหญ่หลับไหลค่ะ ทองสร้อยหลับ ตามน้องออกมาออกมา ไม่ต้องเข้าไปข้างในลูก ตื่นยังลูก ฮะ ตื่นหรือยัง เด็กน้อยของแม่ตื่นหรือยัง แม่พาดูเด็กน้อย หลับกันนะคะ ดูท่านอนของเด็กๆ ดูแต่ละคนนอน นอนยังตะมุตะมิไอ้ลูก แม้แต่นอนพวกหนูก็ยังตะมุตะมิกันเลยนะ สองคนเนี่ย เวลาเล่นก็เล่นกันสุดๆ เวลาอ้อนก็อ้อนกันสุดๆ เราสองคนเนี่ย เนี่ยค่ะ คงจะง่วงมากมายเลยเด็ก ส่วนสาวน้อยคนนี้ไม่ง่วงเหรอลูก หืม หืม มาดมลูก แล้วส่วนสาวน้อยคนนี้ไม่ง่วงเหรอลูก ฮะ ผมยังไม่ง่วงใช่ไหม หนูจะเล่นใช่ไหม จะเล่นกับแม่ใช่ไหมลูก นี่ค่ะ นอนกันคอพับคออ่อน ให้ดูตะมุตะมิน้อยนอนกันนะคะ อยากออกก็เหรอลูก แม่กิ่งให้ดู เด็กน้อยสองคนหลับนะคะ ดูท่าหลับของเขา นอนหลับอย่างสบายอกสบายใจ เพราะมีแม่เฝ้าอยู่ตลอดเวลา ท่าหลับของเขาค่ะ นอนหงายหลับไหลอย่างสบายใจ พวกหนูรู้ว่าพวกหนูปลอดภัยใช่ไหมลูก หนูรู้ว่าปลอดภัยที่แม่คอย ระวังเพศภัยให้พวกหนูใช่ไหม เนี่ยค่ะเด็กน้อย หลับไหลอย่างมีความสุข ทองเพิ่มก็นอนบ้างนะลูกนะ นะ หนูนอนบ้างนะลูกนะ นอนกระดิกหางได้แล้วค่ะ จากตอนแรกที่มาจะเครียด วันนี้เริ่มนอนกระดิกหางได้ละ ดูท่านอนของเด็กน้อย ตะมุตะมิน้อย